โอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ออนอยู่นะ ออนอยู่ โอเคค่ะ ปรับกล้องนิดนึง ขยับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า บ้านหวายทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ ที่โกดังบ้านหวายคลองเก้านะคะ กับ เทศกาลงานจักสานนะคะ วันนี้เรามีงานขันโตกนะคะ ที่เสร็จมาใหม่หลายรายการเลยนะ อยากมีลูกค้าถามเยอะค่ะนะคะ ว่าขันโตกไซส์ใหญ่มีไซส์อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้มีลูกค้าสนใจงานขันโตกพานขันโตกหวายกันเยอะเลยนะคะ แล้ววันนี้เสร็จมาครบทุกไซส์ทุกขนาดแล้ว เดี๋ยวรอชมกันในไลฟ์ได้เลยนะคะ ว่ามีขนาดไหนน่าใช้กันบ้างนะ อย่างด้านหลังนะคะ จะมีไซส์นะคะ ประมาณเท่าไหร่ลูกอันนี้ ใช่ จะมีไซส์ประมาณ ยี่สิบหก นิ้วนะคะสำหรับไซส์ที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ จริงๆขันโตกตอนนี้มีลูกค้านะคะหลายท่านนะคะ แล้วก็องค์กรหลายองค์กรหลายบริษัทเลยนะคะ นิยมใช้กันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขันโตกหวายแท้ ขันโตกหวายเทียมนะคะ หรือว่าจะเป็นพานขันโตกที่ผสมงานอื่นๆ วัสดุอื่นๆนะคะ ที่ทางบ้านหวายได้ผลิตออกมานะ ตอนนี้มีประมาณสักสี่คอลเลกชันได้ใช่ไหมลูก อ่า มีประมาณสี่คอลเลกชันได้เลยนะคะ อย่างคอลเลกชันแรกนะคะ ที่อยากนำเสนอลูกค้าซึ่งเป็นขันโตกที่เป็นยอดนิยมนะคะ ราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานได้แข็งแรงทนทานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหวายผสม ลูกค้าถามว่าหวายผสมเป็นยังไง อ้าวไหนขอ present หวายผสมนิดนึงนะคะ หวายผสมจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะ เดี๋ยวเปิดให้ชมกันเลยเนาะ หลายๆคนสงสัยว่าหวายผสม มันไม่ใช่เอ่อคือไม่ใช่หวายแท้ใช่ไหมใช่ค่ะก็คือ ของเอ่อส่วนของหวายผสมคือจะผสมผสานระหว่างหวายแท้และหวายเทียมแต่เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องกังวลนะคะของที่ร้านเราแข็งแรงทนทานมากอ่านี่เลยค่ะหวายผสมจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะคือโครงนะจะทำจากหวายแท้ทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะด้านล่างตรงนี้นะคะตัวนี้ก็คือเป็นส่วนโครงนะคะซึ่งแข็งแรงทนทานนะคะทำจากหวายแท้ทั้งหมดแล้วส่วนขอบนะคะขอบด้านนี้จะเป็นงานหวายผสมเอ่อเป็นหวายเทียม ใช่ไหมลูก <laughs> เป็นหวายเทียมนะคะก็คือผสมผสานกันระหว่างโครงหวายแท้แล้วก็ขอบหวายเทียมแล้วก็ส่วนตรงพื้น ตรงพื้นนะคะตรงพื้นก็เป็นวัสดุอีกชนิดหนึ่งเรียกว่า
ต้นแหย่ง
อ่าเรียกว่าต้นแหย่งต้นแหย่งคือต้นไม้ อีกชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถนำมาทอนำมาสานเป็นเสื่อได้นะคะถือว่าเป็นวัสดุธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างที่น่าใช้นะคะแล้วก็เอามาประยุกต์ในการทำพื้นของขันโตกได้เช่นเดียวกันนะคะใครชอบงานพานขันโตกนะนำไปใส่อะไรได้บ้างเนาะถวายเพลพระก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่า บ้านไหนที่อยากจะทานทานอาหารกันในครอบครัวแบบสไตล์ <laughs> พอดีอยู่ด้านนอกโอเคค่ะมา มางั้นขอเป็นไซส์สิบนิ้วโชว์สิบนิ้วหน่อยจ้าสำหรับหวายผสมนะคะสิบนิ้วเป็นรุ่นนี้ นะคะใครชอบสิบนิ้วนะคะใครอยากหาพานไปใส่ผลไม้นะคะใส่โชว์วางลายบุฟเฟ่นะคะหรือว่าจะเป็นอาหารอาหารก็ส่วนใหญ่ที่ลูกค้านำไปใส่กันก็จะเป็นพวกของหวานขนมไทยอ่ะมีร้านขนมไทยใช้ไซส์สิบนิ้วเยอะนะคะสิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วขนมไทยชิ้นเล็กๆก็เหมาะเหมือนกันแล้ววันนี้สิบนิ้วนะคะราคานอกจากราคาประหยัดแล้วยังได้ส่งฟรีด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะพานขันโตกเล็กๆนะไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ราคาประหยัดอยู่ที่เท่าไหร่ลูก
ราคาเริ่มต้นสามร้อยบาทค่ะ
ราคาเริ่มต้นสิบนิ้วอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีใครสนใจพานขันโตกสิบนิ้วแคปหน้าจอได้เลยนะคะราคาสามร้อยบาทพร้อมโปรโมชั่น
ส่งฟรีค่ะ
อ่าส่งฟรีทั่วไทยไปเลยนะคะรอรับสินค้าสวยๆอยู่หน้าบ้านได้เลยนะคะช่วงนี้ออเดอร์ขันโตกค่อนข้างเยอะนิดนึงลูกค้าหลายท่านนะคะนิยมนะคะหันกลับมาใช้เป็นวัสดุธรรมชาตินิยมใช้งานแบบไทยๆใช่ไหมคะนิยมแบบใช้ไทยๆแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะนี่เลยใช้งานตั้งโชว์ตรงไหนก็ดูโดดเด่นเนาะสำหรับขันโตกของเรา นะคะคราวนี้แหละลูกค้าไม่ต้องไปตามหาที่ไหนไกลเลยนะบ้านหวายของเรามีให้ครบทุกไซส์ทุกขนาดเลยในวันนี้นะคะ อ่าสามร้อยบาทสำหรับไซส์สิบนิ้วค่ะแล้วก็ไซส์ต่อไปราคาเท่าไหร่ลูก
นิ้วค่ะสามร้อยสามสิบค่ะ
สิ สองนิ้วนะ สิบสอง นิ้ววัดยังไงคะ สิบสอง นิ้วอ่าวัดให้ลูกค้าชมนิดนึงสำหรับขันโตก สิบสอง นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่สองนะคะ สิบสอง นิ้ว
เราจะวัดจากอ่าขอบนะคะ
เดี๋ยวมานี้นิดนึงค่ะ
ขอบ
อ่า ใช่ค่ะ วัดจากขอบนะคะ ขอบชนขอบนะคะ ก็คือ สิบสอง นิ้วเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย รู้สึกเน็ตจะหลุดไหม น่าจะเน็ตหลุดนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ สักครู่นะคะ หลุดหรือเปล่าคะเนี่ย น่าจะหลุด เน็ตหลุดลูก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์กันใหม่